สาวๆแต่ละคนมีนิ้วแบบไหนกันบ้าง แล้วจะใส่แหวนทองแบบไหนถึงจะสวย ไปดูกันจ้า สำหรับสาวๆที่นิ้วมีเนื้อนิดนึง แวมแนะนำใส่แหวนทองที่มีลักษณะมีความเว้าโค้ง แล้วก็มีลักษณะที่รัดตัวข้อนิ้วนิดนึง มันเป็นแบบไหนไปดูกันจ้ะ อันนี้ก็คือแวมหมุนให้ดูเห็นปะข้างๆเขาก็จะมีความเว้านิดนึงนะ อันนี้เขาก็จะเป็นแหวนจำพวกแบบว่าแหวนคอนโด แหวนปีกผีเสื้อแบบนี้จะเลือกใส่แบบว่าที่เป็นทองล้วนหรือว่าเป็นสองสีแบบนี้แวมก็ว่าสวย แต่ว่าแหวนแบบนี้ลักษณะแบบนี้ก็คือเขาจะช่วยให้นิ้วเราแบบเรียวยาวสวยแน่นอนแบบรับประกันจ้า ส่วนสาวๆที่มีข้อนิ้วใหญ่นะคะ ก็เข้าใจเลยเพราะแวมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบหักนิ้วนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่แหวนที่เรียกว่าเป็นทรงที่ว่าลูกคิดนะคะ อันนี้ก็คือจะมีแบบหลายหลากหลายลวดลายมาก อันนี้คือเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นลายจีนบ้าง ลายคาเทียบ้าง หรือว่าจะเป็นพวกลายดิออร์ เป็นตัดลายจิกเพชร เดี๋ยวนี้เขาทำมามีหมดนะคะ ลักษณะของแหวนลูกคิดก็คือแหวนที่เท่ากันทั้งวงแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรนูนขึ้นมาเป็นพิเศษนะ แหวนแบบนี้ก็คือเป็นแหวนที่มีความตัน ความบุความเบี้ยวก็คือมีน้อย หรือถ้า มีเบี้ยวนิดหน่อยก็ให้ร้านทองมาดัดมาทุบๆได้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น2สีนะคะ จริงๆแล้วแหวนแบบนี้เนี่ย คนที่เป็นนิ้วแบบไหนเนี่ยใส่ได้หมดนะ ใส่ได้ง่าย และเขาก็จะนิยมใส่กับนิ้วชี้ด้วยนะคะ ส่วนสาวที่น่าอิจฉาที่สุดก็น่าจะเป็นสาวๆนิ้วเล็กแล้วก็เรียวยาวนะคะ เขาก็จะสามารถใส่ที่เป็นงานที่เป็นแฟนซีแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ได้นะคะ งานแฟนซีก็คือมีเยอะแยะเลือกไม่ถูกกันไปเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบงานที่มีหัวเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยก็น่ารักไปนะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าอันนี้ก็จะเป็นหัวใจ อันนี้เป็นพิกุล งานเพชรชูเพชรใจอะไรก็ได้หมดนะคะ แต่ว่าไม่เอานะ ไม่เอาอันนี้นะที่เป็นแบบหัวโป่งใหญ่ๆ หัวจัมโบ้ อันนี้ก็คือจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะมันจะไปบดบังความยาวของนิ้วของเรานะคะ ที่เป็นจัมโบ้เห็นปะ หัวก็คือเขาจะใหญ่ขึ้นมากว่าตัวเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ การเลือกแหวนที่ดีนะคะ ก็ต้องเหมาะกับนิ้วของเรา แล้วก็ไม่คับจนเกินไปแบบนี้ หรือว่า หลวมแบบล้างมือแล้วหลุดแบบนี้ไม่เอานะคะ การใส่แหวนแวมถือว่าเป็นการเสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ